สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นอีกตอนนะครับ ผมก็จะบอกว่าผมชื่อเอ็กซ์นะ แล้วก็ชอบทำสีผมมาก เดี๋ยวจะให้ดูว่าตลอดชีวิตทำสีผมสีไหนมามั่งแล้ว ไปชมกัน แล้วก็สีนี้ สีนี้ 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 ก็คือว่าต้องถามว่าทำเคยทำสีขาวไหม ทำแล้วมันไม่ขาวไง คือทำเอง ก็ดูนะ ประมาณนี้ ส่วนสีแดงที่เคยทำได้ก็คือประมาณนี้ แล้วก็มีสีส้ม สีเทา สีไม้ฝาด ส่วนที่ปัจจุบันจะเป็นสีเหมือนโกเมนนะ โอเคนะครับ เพื่อนๆทุกคนกด subscribe ให้ด้วยนะ แล้วก็มี subscribe ตอนนี้ สี่สิบ subscribe แล้วนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะครับ ไปก่อนละ บ๊ายบาย